สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันก็จะมาแนะนำ อ่า วารสาร บันทึกความสำเร็จ เก้า อ่า เก้าปี Perfect Life Network เห็นไหม อันนี้จะเป็น หนังสือที่ ตัวดิฉันเองและผู้นำคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง Ruby Star หรือว่า Sapphire Star แล้วก็ Emerald Star หรือว่า Diamond Star ที่ขึ้นตำแหน่งก็จะดูอยู่ในหนังสือเล่มนี้ทั้งหมดเลยรูปถ่ายทุกทุกคน อันนี้น่าสนใจมากนะคะ เนี่ย เห็นไหม อยากดูมีภาพสีทั้งหมดเลย ข้างในอ่ะ สวยมาก เนี่ย สนใจก็ สั่งได้นะ มีให้ ซื้ออยู่ณตอนนี้ราคาไม่แพงทักมาได้นะจ๊ะ อยากขึ้นตำแหน่งก็ทักมาเลยนะเพื่อนๆทั้งหลาย สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาแค่นี้นะคะ